ไปแล้ว สีเหลือง สีเหลือง ไปแล้ว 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 สีขาว สีขาว ไปแล้ว สีเหลือง มาแล้ว สีเหลือง สีส้มไป สีแดง ไปแล้ว ไปแล้ว
เร็ว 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 เร็ว
โอ้ย โอ้ย ยังสู้ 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 โอเค ไปแล้ว สีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง
แซง แซง แซง
ไปแล้ว สีแดง ไปแล้ว สีเหลือง สีเหลือง ไปแล้ว สีแดง สีแดงไปแล้ว เข้าไปแล้ว สีแดง สีเหลือง คนที่สาม คนที่สาม ไปแล้ว ยัง เข้าไป โอเค ไปได้ สูสี สูสี สีแดง สีเหลือง สีเหลืองไปแล้ว ไปแล้ว สูสี สูสี สีเหลืองเหลี่ยมนิดๆ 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 ไปแล้ว สีเหลือง สีเหลือง ไปแล้ว ไปแล้ว สีเหลือง ไปแล้ว ไปแล้ว เบอร์ 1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  ไปแล้ว ขึ้นแล้ว